ยังอยู่กับ ซีรีส์ วันสุดท้าย
อำลา
เมื่อวานวันสุดท้ายเมื่อวานวันสุดท้ายอีกหนึ่ง
อำลาอะไรอืม
เดินกระเพกกระเพกเข้าไปในทำเนียบเข้าไปกอดลุงตู่ นั่นก็คือดรแรมโบ้
อืม ยังจำได้ใช่ไหมคะดรเสกสกลนะคะ
ดรแรมโบ้ ดรแรมโบ้
ไปผ่าเข่ามาไงที่บอกหายไปหายไปนั่นแหละไปผ่าเข่ามา
ไปผ่าเข่าทั้งสองข้าง
ใช่ก็เลยทำให้การเดินอาจจะไม่ได้ทรงตัวได้ดี
เดินกระเพกกระเพก
ค่ะ
มีไม้เท้า มีไม้เท้า
อืม
เป็นตัวช่วยในการเดิน
ค่ะไปผ่าเข่านะอย่าสงสัยเยอะอืม
แต่แต่ ที่เขาวิจารณ์กันแต่ที่เขาวิจารณ์กันเขาวิจารณ์กันว่า
ก็ยังมา
ดรแรมโบ้ของกระผมนะ เกินเบอร์
ทำไมเกินเบอร์ ผิดตรงไหนอะ
ว่า
อะไรเวอร์ก็รักมากก็ ทำไมอะ
รักมากขอถ่ายรูปคู่เป็นที่ระทึก
ก็เข้าใจได้ใช่ไหม
ก็เข้าใจได้แต่ก่อนถ่ายรูปคู่กับลุงตู่ทำอย่างไรครับดรแรมโบ้ของกระผม
หอบคุยมาด้วย
แกยังปลื้มไม่หายกับคำว่าด็อกเตอร์นำหน้าชื่อแกดังนั้นดังนั้น
ดรเสกสกล
แกหอบเสื้อครุยด็อกเตอร์จากบ้าน เมื่อถึงทำเนียบ ควักเสื้อครุยด็อกเตอร์สวมทับ
ก็อยากจะถ่ายกับ
ทับสูทแล้วก็วิ่งไปขอถ่ายรูปคู่กับลุงตู่
ท่านนายกประยุทธ์ อ้าวก็อยากถ่ายรูปคู่ด้วยชุดภาคภูมิใจไงผิดตรงไหน จะเกินเบอร์ตรงไหนก็เกินมาตลอดอยู่แล้วเป็นคนอย่างเงี้ยทำไมอ่ะ ก็ดรลัมเบอร์เขาชอบแบบนี้อืม
เอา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